แต่คนไทยก็มีปัญหากับไวยากรณ์อังกฤษ เพราะว่ามันมี สิบสอง tense บ้าๆบอๆกริยา สาม ช่องอะไรพวกนี้ สิ่งที่อยู่ในตำราไม่ได้สะท้อนความจริงนะครับ คุณเรียนตั้งแต่เกิดว่า good morning, how are you? Fine, thanks, and you? Fine, thank you. ไม่มีใครพูดอย่างนี้เลย ไม่มีนะ นอกจากประเทศไทย คนไทยจะกลัว จะกลัวจะพูดผิด อีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามที่จะถ่ายทอดตั้งแต่รายการแรกก็คือ พูดไปเหอะ ผิดหรือถูก ช่างมันเถอะ ผิดหรือถูกช่างมันเถอะหกคำนี้สามารถกู้ชีวิตคุณได้กับภาษาที่สองไม่ว่าไม่ว่าคุณเรียนภาษาใดครับ ในในการเรียนภาษาที่สอง คุณต้องผ่านขั้นนั้นเลย ที่คุณอ้าปากพูดแล้วก็พูดผิด เพื่อที่จะเก่งขึ้น เจ้าของภาษา เราไม่ได้สื่อสารกับคุณเพื่อที่จะจับผิด สารที่คุณพยายามที่จะสื่อสารครับผม พอแล้ว ดีแล้ว คุณควรจะรู้สึกดีใจ แล้วก็พอมีความเชื่อมั่นในตัวเอง หันมาดูกริยาสามช่อง หันมาดู สิบสอง tense แต่อย่าเริ่มต้นกับ grammar เพราะว่าใครๆที่เริ่มต้นกับ grammar จะจบลงกับ grammar แล้วก็พูดไม่ได้หรอก ไม่เก่งหรอก